กวาดแบบนี้เลย อืม อืม สวัสดีครับครัววิมานดินมาแล้วครับ ครับเมนูวันนี้นะครับ หลังเลิกงานนะครับ ผมก็มีมะเขือนะครับ วันนี้เราอยากกินข้าวเหนียวนะครับ ก็ว่าจะทำเป็น ตำมะเขือนะครับ หรือว่าซุปมะเขือนั่นเองนะครับ นี่ครับ มะเขือของเรา เดี๋ยวผมก็จะ หั่นคั่วแล้วก็ต้มนะครับ เนี่ยครับจะเอาใส่ ใส่ ใส่กระทะน้อยต้มน้ำนะครับ แล้วก็ผมจะต้มไข่ไปด้วยนะครับ ก็คือว่าเราจะกินซุปมะเขือนะครับ ก็คือตำตำมะเขือตำแบบเนื้อเนื้อหน่อยนะครับ แบบ เมืองเมืองครับตำมะเขือเมืองเมืองนะครับ <laughs> ก็ กินกับไข่ต้มครับผม กินกับไข่ต้ม นี่ครับ ก็มาเยอะมากครับมะเขือที่นี่มันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างแพงนะครับ ได้น้อยนะครับมะเขือ แต่อันนี้ก็ ประมาณ เจ็ดแปด ลูกก็บางบางส่วนเราก็เก็บมาจากที่เราปลูกนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ น่าจะได้ หนึ่งมื้ออยู่ครับ ห้าหกสิบเก้า เก้าลูกพอดีครับ แล้วผมจะใส่ไข่ต้มไปด้วยนะครับ ต้มพร้อมมะเขือเนี่ย พอต้มเสร็จเราค่อยเอามาตำตำยำยำนะครับ นี่ เราจะใส่ไข่ต้มไปด้วยนะครับ ไข่ต้มสักสี่ฟองครับ ไข่ต้มสี่ฟอง ต้มไปเลยครับ ก็ ใส่เกลือนิดนึงนะครับ ใส่เกลือนิดนึง แต่มะเขือนี่เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดำนะครับ ก็คือ ดำก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องเอามาตำตำสุดๆแล้วสูตรของผมเนี่ย ผมจะเอาไปผัดด้วยนะครับ ผัดน้ำมัน ไปซั่วน้ำมันนะครับ อาจจะใส่หมูไปด้วยนะครับ ใส่หมูไปด้วย มันต้องต้องมีเนื้อสัตว์บ้างนะครับ <laughs> สำหรับ ต้องมีโปรตีนบ้างครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะต้มก่อนครับ แล้วเดี๋ยว พอมันสุกปุ๊บ เดี๋ยวเรามา ทำเครื่องกันครับ เดี๋ยวผมจะคั่วพริกครับ คั่วพริก ตามชมครับ ต้มนี่ก็ใช้เวลาประมาณสัก น่าจะห้านาทีสิบนาทีอะประมาณเนี้ยครับ ก็แค่มันอ่อนๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบมีเตาแบบเตา เตาถ่านอะไรประมาณนี้ครับ หรือก่อไฟเนี่ย เอาเนี้ยไปเผาอ่ะ มันจะหอมกว่าต้มนะครับ ที่ผมอยู่ที่ฟาร์มนะครับ แต่ก่อนผมก็เอาเสียบเสียบไม้เผาเอานะครับ ถ้าใครไม่มีไอ้มะเขือแบบนี้มีมะเขือยาวก็หั่นหั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็ เอามาต้ม ถึงว่าเอาไปเอาไปเผาได้เผาแล้วก็ลืบๆมันนะครับ ลอกๆออกครับ เดี๋ยววันนี้เรามีอันนี้ด้วยครับ ผมอยากกินข้าวเหนียวนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่ไม่ได้กินข้าวเหนียวเลย เราแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วครับ ใน เราก็จะนึ่งข้าวเหนียวครับวันนี้ โอเคครับผม ตามชมครับ สักหน่อยครับ หลังเลิกงานครับ ห่างหายกันไปหลายวันเลยครับ มาครับ แล้วก็จะมาแกะหอมกระเทียมกันครับ สำหรับพริกที่เราจะเอาไป ไปผัดไปตำเนี่ยครับ ก็จะใส่พวก หอมกระเทียมพริกนะครับ แค่สามอย่างนะครับสำหรับ ผมนะครับ ไอ้เรื่องสูตร อาหารอะไรพวกนี้ครับ ผมก็ไม่ได้เรียนมานะครับ ก็คือ เปิดดูเอานะครับ เปิดดูเอาแล้วก็จำเข้ามานะครับ มันไม่มีผิดมีถูกนะครับ เวลาทำอาหารเนี่ย แค่ อร่อยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็คือรสชาติเนี่ยมันก็แล้วแต่เราด้วยนะครับ อย่างเรา อย่างเราชอบรสชาติไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าทำกินหลายๆคนเราก็ต้องดูแบบ <laughs> ดูแบบส่วนรวมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราชอบ ของเราแบบ คนอื่นเขาไม่ได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบ ทำกินเองนะครับทำกินเองนี่เราเรารสชาติเรานะครับ แต่ว่าถ้าเรากินเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ยครับ แบบว่า กินหลายๆคนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบกลางๆหน่อยนะครับ รสชาติแบบกลางๆหน่อย อย่างของผมนะผมจะไปทาง ไปทางหวานหน่อยนะครับ เมนูแต่ละเมนูผมแต่ว่าแต่แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องจิ้มอย่างพวกน้ำผงน้ำพริกอะไรพวกนี้มันก็หวานไม่ได้นะครับ แต่พูดถึงว่าต้มผัดแกงทอดเนี่ยครับ ของผมก็จะออกไปทางหวานหน่อย ผมชอบผมชอบติดหวานนะครับ ชอบติดหวาน เนื้อแกะหอมแกะกระเทียมครับ ช่วงนี้นะครับ ผักที่ผมปลูกนะครับ ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ อย่างผักบุ้งเนี่ยมันเป็นพืชอายุสั้นนะครับ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วครับ ก็เก็บกินเป็นประจำนะครับ ตัดกินสามตอครับผักบุ้ง แต่ ตอนนี้ก็มีมะเขือเทศนะครับที่ออกนะครับมะเขือเทศเดี๋ยวมะเขือเทศออกเยอะผมอยากอยากกินน้ำพริกอ่องนะครับ ถ้าเป็นน้ำพริกเนี่ยชอบน้ำพริกอ่องนะครับแต่จะทำให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ ซุปมะเขือนะครับ หรือว่าตำมะเขือเนี่ย มันก็ แล้วแต่ ภูมิภาคนะครับ ผมเห็นแบบที่เขา ที่เขาทำกันนะครับ มันมันมีแบบว่า เอาไข่ไปตำๆด้วยนะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ บางบางสูตรเขาก็ผัดนะครับ บางสูตรก็ไม่ผัดแบบว่าตำเสร็จก็กินได้เลยนะครับ บางสูตรก็ใส่ปลาร้า บางสูตรก็ไม่ใส่ปลาร้านะครับ มันมีหลากหลายแบบนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำแบบ แบบว่า ตำเสร็จแล้วก็ เอาไปคั่วใส่หมูนะครับ เป็นสูตรแบบ ที่ผมเคยกินนะเป็นภาพจำสมัยแต่ก่อนตอนผมเป็นเด็กๆผมก็เคยกินแบบนี้มานะครับผมก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแต่บางทีผมก็แบบ ทำแบบเอาลองแบบอย่างอื่นด้วยนะครับ แบบเอาไข่ไปเอาไข่ไปตำในครกเลยครับแบบนั้นก็โอเคอยู่ แต่ว่าวันนี้เราจะทำแบบผัดนะครับผัดใส่หมูครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นพริกหอมกระเทียมนะครับ ที่ แกะแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะคั่วคั่วให้มันหอมๆนะครับ แล้วก็เอาไปตำนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่คั่วนะครับเพราะว่า ผมรอให้ ไอ้มะเขือที่เราต้มนะครับให้มันสุกก่อนแล้วค่อย พอ พอเราคั่วเสร็จปุ๊บเราก็เนี้ยไปตำเลยมันจะได้หอมๆนะครับ อันนี้ผมเอาไปต้มข้างนอกนะครับไอ้มะเขือเมื่อกี้นะครับเพราะว่าต้มข้างในนี่มันมันอบอ้าวมากๆนะครับดูโอ้โหอย่างร้อนนะครับช่วงนี้ มาครับ แก้ร้อนกันสักหน่อย นี่ครับ ตอนนี้ผมต้มมาสุกแล้วนะครับดูครับนี่ สุกแล้วไข่ก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะคั่วพริก นี่พริกหอมกระเทียม เราจะคั่วคั่วในเนี่ยครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ยผม เอาข้าวไปนึ่งอยู่นะครับข้างนอกเป็นผมเอาแก๊สปิกนิกนะครับแก๊สปิกนิก ไปนึ่งข้าวอยู่นึ่งข้าวเหนียววันนี้เราจะกินข้าวเหนียวกันแล้วก็นี่เป็นหมูครับนี่ หั่นอาจจะชิ้น ใหญ่ไปหน่อยนะครับเพื่อที่แบบว่าเราจะ เราจะค้นหาเจอง่ายนะครับ <laughs> มาแล้วครับคั่วพริก อย่างแบบนี้ครับผมจะใส่อันนี้ไปด้วยนะครับ ใส่น้ำครับใส่น้ำใส่น้ำแบบว่า นิดหน่อยครับ ให้มันแบบ ให้มันแบบเหมือนดูมันสุกหอมๆนะครับ เนี่ยมันร้อนอีกแล้วครับเหนียวครับเห็นอะไรไม่ได้นะครับ นี่ครับคั่วพริกก่อน ถ้าเป็นเตาถ่านเนี่ยมันก็จะ แบบอีกอย่างนึงนะครับก็คือ พวกมะเขือพริกพวกเนี้ยเราจะเสียบไม้แบบย่างอ่ะมันจะดูหอมกว่านะครับถ้าเป็นเตาแบบ เตาแบบบ้านเรานะครับเตาถ่านแต่อันนี้ ผมไม่ได้ก่อไฟนะครับ ชื่นใจครับโอ้โหเริ่มหอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้วต่อไปก็จะเริ่มฉุนนะครับเพราะว่าข้างในแต่ว่าผมเปิด ไอ้พัดลมดูดอากาศอยู่นะครับ เอาหอมมากครับ ผมก็จะใช้ครกแบบเดิมครับ ที่เราเห็นกันนะครับหลายๆคลิปครกแดงของผมครับ นี่ ครกเกาหลีครับโอ้ ร้อนครับ มันก็จะเกรียมๆนะครับ หอมมากครับ หอมพริกมาก ผมจะเอาเนี้ยไปตำก่อน แล้วก็จะเอามะเขือเนี่ย ใส่ไปตำเลย เขาเรียกซุปมะเขือ หรือว่าตำมะเขือนะครับ เรียบร้อยครับ ดูควันครับ แล้วก็ดูเหงื่อผมครับ <laughs> โอเค นี่ครับ พริกหอมกระเทียมของเรา ใส่ไปเลย โอ้โห ใส่ไปแล้วใช้สากครกแบบนี้ครับ ตำครับ คราวนี้ ตำแบบเบาๆหน่อย เราก็บดขยี้ก็ได้นะ นะครับ นี่ครับ ครับ แต่ถ้าเรากลัวแบบว่าตำแล้วมันจะกระเด็นนะครับ เราก็บดขยี้เพราะว่าไอ้ครกเนี้ย มันมีตุ่มเล็กๆนะครับ ตุ่มเป็นลวดลายอยู่ในเนี่ยครับ เขา เขาแบบว่าทำมาแบบเพื่อ ใช้ในการแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ แบบถ้าตำแบบบ้านเรามันจะดังนะครับ ถ้าใครอยู่ตึกนะครับ แต่ผมไม่ได้อยู่ตึกนะครับ ผมอยู่แบบเป็นบ้านๆนะครับ ผมอยู่แบบชั้นเดียวครับ สามารถตำได้ ตำส้ม ตำน้ำพริกได้หมดนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ตึกก็บดเอาแบบนี้ได้ <coughs> กลิ่นหอมมากครับ นี่ตำไปเลยครับ จัดไป อย่างหอมเลย สุดยอดครับ เนี่ยพอบดบดมันด้วยครับ บดละเอียด แต่ไม่ต้องละเอียดมากครับ มะเขือ ใส่ไปเลย ใส่เป็นลูกๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องสับนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะสับๆลาบๆก่อนก็ได้ครับ สับๆลาบก่อนค่อยเอาไปใส่ มันก็จะแหลกดีกว่า แต่ของผมแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ครับ โอ้โห แบบนี้ก็ แหลกนะครับดู โอ้โห นี่ครับ เราก็จะให้มันละเอียดก่อน แบบให้มันแบบ แหลกๆก่อน แล้วผมก็ปรุงเครื่องนะครับ แบบนี้ไปเลย ซุปมะเขือหรือตำมะเขือนั่นเองครับ มันก็จะแต่อย่างผมที่ผมบอกไปนะครับ มันมีหลายอย่างหลายสูตรหลายภูมิภาคหลายบ้านนะครับ บางบ้านก็อีกอย่าง บางบ้านก็อีกอย่างนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้น ไม่ไม่มีผิดนะครับ ไม่มีผิดว่าทำอย่างนี้ เอ้ย เขาทำกันอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ ก็คือ ก็เราจะทำอย่างนี้ครับ <laughs> เราชอบกินสูตรนี้นะครับ นี่ โอ้โห แหลกดีครับ แหลกดีใช้ได้ ผมจะปรุงเครื่องทำไม <laughs> พี่เหมียวมาลอง โอ้โห ผงนัวเราจะหมดแล้ว นี่ ทำไมล่ะส้ม <laughs> ส้มส้มมาเรียก ใส่ไปเลยครับ นี่ แล้วผมก็จะใส่น้ำปลานะครับ ปลานิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้า ผมจะใส่ปลาร้าด้วย มันร้องไม่หยุดครับพวกนี้ มันเห็นเราทำอะไรไม่ได้ครับมันจะร้อง ข้าวก็ให้ไปแล้วนะครับ นี่ ใส่น้ำปลาร้าไปครับ ไอปริมาณหรืออะไรพวกนี้ครับ เรา ผมก็ไม่มีแบบมาตราส่วนชั่งตวงวัดนะครับเพราะว่า ผมทำเนี่ยเอารถแบบรถรถมือเขาเรียกรถมือครับถ้าพูดแบบ ตามภาษาคนที่ทำกับข้าวเลยเอารถมือเขาว่าแต่ว่า ผมก็ ดูว่าวัตถุดิบมันเยอะขนาดไหนเราก็ใส่ใส่ไปนะครับ แต่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ ก็ใส่ใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวเขาลองชิมนะครับเติมทีหลังได้ครับ โอ้ดูครับ สีสันก็ใช้ได้นะ เออ รสดีครับผมจะใส่รสดีด้วย นิดนึงครับ เพราะว่าไอเนี้ย เราจะเอาไปผัดนะครับต้องใส่รสดีสักนิดหนึ่ง บางที่ผมเห็นเขาใส่นี้ด้วยครับน้ำมันหอยตอนผัดนะครับ แต่วันนี้เราไม่ใส่ครับ ใส่แต่รสดี ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลครับ นิดหนึ่ง สามจึงครับ ผมอยากได้แบบรสชาติแบบความหวานอีกสักหน่อยนะครับ นี่ครับ เยี่ยมไปเลย ใกล้เคียงมากครับ เดี๋ยวนี้เราจะกินกับโหระพาด้วยผมจะเอาโหระพาไปผัดแล้วก็กินกับแกล้มด้วยครับ ติดตามชมครับ นี่ครับ <coughs> อย่างถ้าใครที่เขา อยากจะใส่ไข่ไปอ่ะใส่ไข่ต้มที่เราต้มเมื่อกี้ครับ เอาใส่ไปในนี้แล้วก็ตำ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 แล้วก็กินได้เลยก็ก็มีนะครับ แบบบางสูตรนะครับแต่ของผมจะเอาไปผัดใส่หมูครับผมอยากได้แบบ texture ของเนื้อสัตว์นะครับ <laughs> นี่ครับแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยครับกระเทียมครับเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมไป เราจะทำการผัดแล้วครับ ก็ผมจะ กินอย่างผักแอมเนี่ยมันจะมีอันนี้ครับผมจะใส่นี้ไปผัดด้วยครับ อันนี้คือผมไปเก็บมานะครับอันนี้เราปลูกเองนะครับเนี่ยสาแหน่นะครับที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับสาแหน่ นี่เอ้ยไม่ใช่สาแหน่ <laughs> ผักโหระพาแล้วเราก็จะไปเก็บสาแหน่มาใส่ด้วยนะครับ จะใส่สาแหน่ด้วย <laughs> มัวจริง นี่ครับ ผม เอาไปผัดนะครับ ผัดใส่หมูครับ แล้วก็ไอ้อันนี้กระเทียมไปแล้วนะครับ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงครับ ผัดให้มันหอมๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นกระเทียมครับ กระเทียมที่เราแกะไว้ เราจะเอากระเทียมเนี่ย ไปผัดใส่กับหมูครับ โอ้ ข้าวเหนียวเราก็ใกล้สุกแล้วครับ ไปใส่หมูลงไปเลย นี่ครับ เราก็จะเอานี้ใส่ไปเลยครับ ตำมะเขือของเราเนี่ยครับ โอ้ ดูครับอืม ผัดครับผม โอ้ ยอดครับ ซั่วน้ำมันครับ เขาเรียกซั่วน้ำมัน นี่ครับ โอ้ มันเหลือเนี่ยหน่อยนึง เดี๋ยวผมจะใส่น้ำไปสักหน่อยนึงนะครับ ใส่น้ำไปนิดเดียวครับ นิดเดียว เพื่อให้แบบว่าให้มันไม่ติดกระทะพอครับ นี่ครับผม โอ้หอมมากครับ อย่างหอมครับ แค่ซั่วน้ำมันให้มันแบบว่าหอมๆก็พอแล้วนะครับ มาครับ นี่ครับ คั่วๆแค่ให้มันหอมก็พอนะครับ หอมมากครับ แล้วผมจะใส่นี่ครับ อันนี้ผมเด็ดไว้เรียบร้อยแล้ว โหระพาครับผม โหระพานี่ใส่ไปเลย แบบนี้เลยครับ มันอยู่ที่คนชอบนะครับ ผมว่าใส่เยอะหน่อยนะครับ ใส่หมดเลย แล้วก็ มีสาระแหน่นะครับ สาระแหน่นี้ใส่ทีหลัง ใส่ไปนี่หน่อยนึงก่อน นี่ครับ อืม นะครับ บางคนเขาก็ใส่ผักอีตู่ก็ได้นะครับ ผักอีตู่ก็คือใบแมงลักครับ นี่ ดูดิครับ หอมมากครับ ใส่ไปเลย หน่อยนึง แล้วก็ปิดไฟครับ โอ้ อย่างหอมครับ ดูครับ นี่ครับ ตำมะเขือผัดใส่หมูครับผม โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ เดี๋ยวผม นึ่งข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใส่แอบก่อน โอ้อย่างหอมครับ หอมมาก เยี่ยมครับ แก้ร้อนเลยสักหน่อยครับ ผัดในนี่อย่างร้อนเลยครับ มีไข่ต้มครับ แกะเรียบร้อย ไข่ต้มสี่ฟอง เดี๋ยวผมเอานี่ก่อน เอาข้าวกัน นี่ครับ ข้าวเหนียวของเราครับ โอ้สุดยอดครับ มีแอบข้าวครับ ที่เกาหลีนี่ก็มีร้านแบบพวกเวอร์มาร์ท พวกเอเชียมาร์ทอะไรพวกเนี้ยครับ ที่เขา เขาแบบเขาขายของ แบบ ต่างประเทศนะครับ ขายของแบบหลายสัญชาติมากๆนะครับ มันก็มีนะ มีพวกหวดพวกอันเนี้ย มันมีทุกอย่างนะครับ แบบของในมาร์ทเนี่ยเขาเรียกเป็นมาร์ทนะครับ ก็คือร้านร้านพวก เอเชียมาร์ทพวกนี้เขาเรียกมาร์ทนะครับ แล้วก็มี ของ เกือบทุกอย่างที่เราไม่เคยกินที่ประเทศไทยนะครับ <laughs> ที่เนี่ยมีครับ พวกไข่มดแดงอะไรแปลกๆครับ มีหมดทุกอย่างครับ เขาเอามาขายที่นี่ครับ แต่เราก็ มาต่างประเทศที่เกาหลีไม่ต้องกลัวว่า จะไม่ได้กินของบ้านเรานะครับ มีหมด กบเขียดปลาไหล น้องวัว หัวปี ไอ้พวกสะดงสะเดาอะไรที่หายากๆนะครับ เห็ดถอบ อึ่ง <laughs> มีหมดครับ ตามฤดูกาลนะครับ เห็ดโคนเห็ดอะไรมีหมดนะครับ เขาหามาขายให้เรากินจนได้ครับ แต่ราคาก็จะสูงหน่อย ครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวของเรา เรียบร้อยครับโอ้ ดูครับ นี่ สุดยอด ร้อนๆเลยจ้า มาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดจานสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ว้าว มาครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ ตำบะเขือครับผม ตำบะเขือครับ กับข้าวเหนียวครับ นี่ข้าวเหนียวของเรา มาชิมกันดูครับ ล้างปากล้างคอสักหน่อยครับ อืม อ่า กินในไข่ต้มนะครับ กับสาแหน่เหมาะๆครับ มา กวาดเข้าไปครับ โอ้แบบนี้เลย เยอะ อื้อหือ ไข่ต้มครับ คำใหญ่ไปหน่อยครับ เหมาะ เกือบติดคอครับผม หมูหาง่ายครับ พอมันชิ้นใหญ่ จัดไปครับ กวาดแบบนี้เลย อืม อืม เหมาะครับ เหมาะแต่ นานๆทำกินทีครับมันก็อร่อยครับของกับข้าวเมียงเมียงบ้านเฮาครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้เราทำ ซุปมะเขือหรือว่าตำมะเขือนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผมขออนุญาตไปกินข้าวครับผมไป